สวัสดีจ้าพี่น้อง
สามพวงห้าสิบ ยังไม่เคยกินนี่ โอ้ผมตามไปเล่นตั้งหลายงานเลย แล้วก็บุ๋งกับไป ตามขายหลายงานเลย
โอ้ยมันว่ามันไปขายหลายงานแล้ว
อาจสิแม่นแต่จำไม่ได้
เห็นว่า ชอบติดมัน
เอาดิพ่อ ข้าวเหนียวมีไหมบ่ ข้าวเหนียวมีบ่ เอาข้าวเหนียวสองห่อ
แล้วแต่หมูป่ะพ่อแล้วแต่หมู
แล้วแต่หมู เนื้อหมด
เนื้อวัวเขา เอาแค่เราเพิ่มขึ้น
อืม
รถนนกำลังเก็บสายไฟค่ะ นน เอา บอกแล้วไง
พระเอกนนท์เลย
คำแรกก็แกล้งเขา
อ๋อ
เห็นเขาสวยแล้วแกล้งเขา
โอ้ย ร้ายนะป่า
ว่าจะตามไปนู่นก็ไปหมด
โอ้นี่เท่าไหร่เนี่ยขายไงเนี่ย
สามพวงห้าสิบ
โอ้นี่แพงเว้ย
ตอนเช้าต้องมาได้หลัง
สุดยอดเลย ได้หลังเนี่ย ขอสามโมงสิบเลย
อ๋อผมไม่โกรธหรอกไง เดี๋ยวก็ไปเล่นบ้านผมคือเก่าเลยน้องจะพิมพ์มันที่หก
สามพวงสามพวง
เดี๋ยวผับตกล็อกกระทะหลังครับท่านที่หก
ไหนวะเดี๋ยวที่เดิมเหรอ
เขาเรียกมา
เดือนหน้า
หมูอ่ะ
สั่งอันนี้อยู่
มันเหม็น มันเหม็น
สั่ง สั่งเลย
สั่งเลยจ่ายให้ใช่ไหม
สั่งเลยเรียกน้
สั่งเลยเรียกพี่พร้อม
ำพ่อค้าหนาไม่เลย
แต่งตัวปูแท้
ไหนอยู่วะละแม่
เขาลองเพลงไหนกันลองน้ำเขาเนาะ
ระวังศาสตร์อ่ะ
มักบอเพลงนี้มักบอ มักเพลงนี้บอ มักบอเพลงนี้
เอาอีกเพลงหนึ่งเอาอีกเพลงหนึ่ง
อีกเพลงหนึ่ง เก็บข้าวพอใส่กระเป๋าแหม เอา
ก็รีบแล่นรถจังสัน
พูดแล้วอ่ะ
พ่อทำไมไม่ไปถือช่วยเขาหน่อยนะ นั่น เขาสวยแล้วน่ะ
ไม่ได้ใช่ไหม
นี่
สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดี
โอ้โหโชคดีเป็นอาจารย์แต่เช้าเลย
กิบกับลุงบอส
คนดัง
คนดัง ยังไม่ดังครับ
ดังแล้วไม่รู้ตัวดังดัง
กลับบ้านแล้วอ่ะ
อยาก
กลับบ้านแล้วอ่ะ
อ๋อนี่เหรอ เขาไม่ให้กลับ เขาไม่ให้กลับ เขาไม่ให้กลับเขาบอกว่ารอด้วย
ตรงนี้มีซอยเตี้ยซอยหนึ่งแล้วก็มีก็กิน
เอาคืออันนี้ เอามาทำเองมาเลยบอก ยาวเลย เรียบเรียบร้อยแล้วเรียบร้อยแล้ว ไปกับแม่ลุงบอก เออ นี่ยังล่ะ
เสียงดีแล้วยัง
เอาผู้ว่าถิ่ม
อาชีพหลักคือเป็นเจ้าของร้านหมูทอด
นะ ผู้ว่าทีม
ผู้ว่าทีมภาษาใจดู เอาใครตัวใครยังมาส่งอยู่ ป้าดแต่แม่หัวเขาเพื่อนได้ไหมคือคักเลย
ซื้อไปเยอะซื้อหมูไปเยอะ คำพูดอาจจะไม่ดูดีมันหลายคนแต่เราก็พูดออกมาจากใจ
เพลงเสียงเพลงขึ้นใส่ เสียงเพลงอหย่างนอกไปดิ
เอาเอาหน่อย
เสียงเพลงอหย่างนอก
ต้องเราต้องลองครับ เราต้องลองเนี่ย
ต้องลองอ่ะ
พูดไปเยอะ
เออ
เพราะเนื้อหมดเหรอ
โอเคนะลูกนะ happy
เนี้ยหมดเนี้ยหมด เออ เอาทำไมปิดเร็วจังพ่อ นี่ ว่า ยังไทยคลิปอยู่
เอาขนมมาไปก่อน
เอามาแล้ว
ก็ต้องซื้อมันต้องตกแล้วแต่ซื้อมาเนี่ยท่านเด็กกัน มือว่าเอามาตก
อะไรอันนี้ไปทำไม
เมื่อมดกับข้าวเรา
ว่ามัน อันนี้ของแท้มันไม่
กรอบ
อันนี้ของแท้
พวกเลย
ตำตำกินเลย
เอาของเก่า
ฮะ
พะลงพะลงจ่อยพะลงนะ
ปลาเป็นเงินไปด้วยดีด้วย
โอเคครับ
เนี่ยเป็นของสะสมมันเป็นของที่เอาไว้
แม่
มันเก็บไว้ได้นาน มือนึงเขาไม่อยู่ที่หลังจะได้มีคนหลังเขาเบิ่งนี่เก็บไปมันจะพอเป็นมารับ
เอาหัวคือกันเด้อเราก็ดี
รุ่นเก่ารุ่นสวย
แ
ของคุณหล่อได้แล้วคุณหล่อ
เขาสองหอด้วยพ่อ
สามพวงของคุณหล่อ
สองหอสองหอ
โอ้ของสุดหล่อ
กินแล้วสั่งแล้วครับ
อันนี้ของคนสวยเด้อ
ครับครับ
ใช้เขา เขาสองหอ
นี่เด้อของคนสวย
โอ้โห พ่อค้ามันหนาอย่างนี้แท้
เอา
เออ
ตัวค่ะ
พ่อขาดพ่อขาดได้ไหม
หมูแบบ หมูแบบ มาซอยกันนะครับคนละไม้คนละอัน ให้หมู ซอยลูกเนี่ยที่ไปโรงเรียนมืออื่นเดี๋ยวติเปิดเทอมแล้ว
สาธุเด้อลูกเป็นพิเศษ
เอา
หอมมันก็เลยสิอยาก
พ่อวัดจะไปพักไหน
ซื้อไปไว้ห้องทอง
มันกำลัง
พ่อวัดจะไปพักไหน
ไม่รู้เลย
ไปพ่อพ่อวัดดีกว่า
เออ
วันนี้ไปพร้อมกันวันนี้ไปไป
เอาขายยังไงขายยังไง
เรากำลังไปกินข้าวข้างนอกแล้วก็
นอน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 
มานะ
คุณนะ
ขายอะไรเนี่ย
อย่าเพิ่งสิขายอะไรว่าท่านหมู
โอ้โห
บ้านน้องขายลาบขายก้อยกับต้มไปในหัวเจียวบอง ของเสียบอีสาน เอาไหม
จะในตอนอะไรที่
ถ้าน้องขายลาบขายก้อย ไอ้สิสั่งก้อยจากจาน ยังวะ ยังไงกันได้สนิทละ
เขาอยากเมื่อแล้ววะสัน เขาอยากเมื่อแล้วดีไหม
เอาเด็ดยากก็เป็นจังสี่ยังเหมือนเศร้า
เอา
บอแต่ว่าหนาเด็ดยากด้วยว่าขาผู้ใดนะ
พูดอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เลิกกันไป
ไป
มา
บอกพ่อเนี่ยค่ะจ้ะ
โอ้ลืมคุณพ่อป้าคุณพ่อป้าไปส่งคุณแม่ พี่อาจู ไม่ต้องซื้อแล้วนี่ไปด้วยกัน ไม่ต้องซื้อแล้วนี่ ไป ขี่ต่อดากเข้าวัดไปเราจะไปจอดกินข้าวอยู่
เราอยากกินเป็นอะไรดี
เราสิพาไปกินเขาอยู่ไหม
เราจะกินเป็นอะไรดี
ต้มยำกุ้งไปจังสัน
เป็นโต๊ะโอ้ เป็นแบบ ข้าวต้มโตลุงไข่กระทะนู่นนี่นั่นหรืออะไรยังไง
กินแล้วเนาะมันก็กินมัน
โอ้ยอย่ามาจังสันมันบอกอยู่ท้อง
ไม่ไม่หมายถึงร้านกระทะมันจะมีพวก
มาซอยเก็บ
โจ๊กมีก๋วยจั๊บมีปลาตังโกมีโน่นนี่นั่นมีสุอย่างเลย
แล้วรีบเก็บของเราต้องเก็บของมันสวยไหมรีบกีตาจะกีตาแบบนี้ไหม
แล้วแต่เคลียร์กันเลย
ได้เบิร์ดครับ แล้วจะกินแบบไหน อยากกินแบบไหน
เคลียร์กันเลย
ซอสแบบนี้เขาต้อง
ปีหน้าเยอะว่าได้ได้ปีนเกี่ยวออกดึกอยู่แต่ว่าทางก็ต้อง
ตำบัก
สดเนี่ยฮอน
รอ
ชาวชาวแบบนี้ตำบักหุ่งไก่ย่างโอเคตำบักหุ่งไก่ย่าง
ถ้าต้องรอคือพอเฮาดิ
มันมีบอกว่าสอบอะไร
ๆเอา
มีเอาให้เขาเปิดตั้งแต่หกโมง
พ่อก็ให้ลูกเว้านี้ล่ำเศษกระดาษ
อืม
ตอนไหน
ถ้ามาลงห้องเหนือคือของ
พ่อไม่ได้ตัดบทดิใครตัดบท
คุณแม่ตัดบทคุณแม่กับเป้า
เออ พ่อน่ะไม่ได้ตัดบทนะลูกพ่อใจลูกทะลูกกับพ่อกับว่าสิถามมา สรุปแล้วลูกซื้อหยังพ่อยังไม่ยังไม่ได้ถามมาซื้อลูกอยู่
ผู้ใดผู้ใดตัดบทบ่นี่
เพราะว่าเพราะว่า
คุณแม่
เสด็จปู่กับเสด็จย่าก็ดีใจกันเลยต้องรีบถามรีบเอา
แม่
ร้านขึ้นโถ
เดี๋ยวมันได้ลายมือแล้วมันสีนั่นดอก
แต่ละพี่น้องใส่คลิปนี้ขอฝากสักนิดที่หน้าพอกันใหม่
เบิ่ง
เริ่มเริ่ม
จ้า